ผมเป็นโรคขาสั่น ถ้าใครโดนตัวผมขาจะสั่นไปด้วย
นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย หยุดสั่นขาสักที ทำไมขาของฉันมันสั่นเอง เป็นเพราะคุณใช่ไหม
แล้วคุณมาจับผมทำไมเล่า
คุณมันตัวประหลาด จะไปตายที่ไหนก็ไป
คืออย่างเงี้ยนะคุณ คุณฟังผมอธิบายก่อน
ฉันไม่ฟัง ฉันคบกับคนปัญญาอ่อนแบบคุณไม่ได้
แล้วไหนบอกว่าคุณชอบผมไง ผมโกรธทุกคนที่ไม่เข้าใจผม ผลประกอบการของไตรมาสแรกก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ฉันบอกให้นายไปรักษาขา
ยังจะยืนหน้าบื้ออยู่อีกไอตัวประหลาด
ใครจะอยากอยู่ใกล้ ไปเลยไป
ผมลองรักษามาทุกวิธีแล้วอะครับ ไม่มีทางรักษาหายเลยอะ
งั้นฉันไล่นายออก ฉันไม่มีสมาธิเพราะขานายอะ
แต่ผมทำงานเก่งนะครับหัวหน้า
ว้ายสมน้ำหน้าเบ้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  หัวหน้าช่วยฉันด้วยค่ะ
วันนี้ผมโดนไล่ออกจากงาน พ่อ วันนี้ผมโดนไล่ออกจากงานอะผมต้องทำยังไงให้ขานี่มันหายสั่นสักทีอะพ่อ
ถ้าพ่อรู้พ่อก็หายสั่นไปนานแล้วสิพ่อไม่มางึกงงักอยู่แบบนี้หรอก
เราต้องหาวิธีกันนะพ่อ
พ่อรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งเขามีพลังที่แข็งมากพลังจิตของเขานะ รักษาได้ทุกโรคเลย
พ่อพาผมไปหน่อยสิครับ
มากันเหนื่อยๆดื่มน้ำหน่อยสิ
น้ำอะไรครับ ทำไมกลิ่นมันแปลกๆอะ
อ๋อ ข้าลืมโทษที นั่นมันน้ำล้างตีนข้าเองน่ะ อ๋อทำหมดธุระแล้วกลับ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 กันไปข้าเหนื่อย
เออ แม่สีนิ้วพวกเราเพิ่งมาเองนะ
เอา ข้าลืมข้าลืมแล้ววันเนี้ยจะมารักษาอะไรกันล่ะ
ก่อนจะรักษาคนอื่นอะรักษาตัวเองก่อนไหมมึงอะ
ฮะ ข้าเกือบได้ยินแล้วนะ
<laughs> พอดีผมกับลูกชายจะมารักษาเรื่องโรคขาสั่นแล้วเวลาโดนตัวใครเขาก็จะสั่นไปด้วย
กระจอก ไหนพวกเองลองจับขาข้าสิ ฮ่าข้าหยอกเห็นไหมขาข้าไม่สั่นละ
ท่านสีนิวครับ ช่วยรักษาพวกเราด้วยนะครับ
อืม งั้นเองเอาหัวมา
แม่สีนิ้วท่านเป็นอะไรอะ
ข้ารับพลังจากลูกเองมาละ ต่อจากเนี้ยเองจงใช้ชีวิตให้คุ้มนะ
ขอบคุณมากนะครับท่านสีนิว
ข้ารักษาได้แค่คนเดียวเองกลับไปเถอะ
ทำไมล่ะแม่สีนิ้ว
ข้าใช้พลังได้แค่คนเดียว
อุ๊ย ตัวเองทำไมตัวเองไม่โดนตัวเขาเลยอ่ะ ตัวเองรังเกียจเขาเหรอ
ผมไม่กล้าครับ
จะรักตัวสงวนตัวไปถึงไหน
ในที่สุดผมก็เป็นปกติเหมือนคนอื่นเขาสักที
แกใช้ชีวิตปกติสุขและปล่อยให้ฉันทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว
<laughs> เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ผมนะพ่อ เดี๋ยวผมติดเชื้อ
ฉันไม่ทำอะไรแกหรอกนะ
สำเนียกตัวเองไว้ก็ดีแล้ว เออพ่อ ผมได้งานใหม่ว่ะ เงินเดือนแม่งโคตรเยอะ
เหรอ พ่อดีใจด้วยนะ เย้
พ่อ
กบ แกทำอะไรลงไป
ฉันก็จะทำให้มันกลับมาขาสั่นไง
แกอิจฉาลูกจนต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ สรุปแล้วแกรักลูกหรือแกรักตัวเองกันแน่
ผมไม่คิดเลยว่าพ่อจะทำกับผมแบบเนี้ย อนาคตผมกำลังไปได้ด้วยดีอ่ะ
แฟรงค์ พ่อขอโทษนะพ่อผิดไปแล้ว
ฉันช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ ขอให้มันเป็นบทเรียนก็แล้วกัน